ลูกตาสวง ตีบเทวดา พนมตะแบง เมียนเจย หลวงปู่สวง เทพเทวดา แห่งเทือกเขา ภูตะแบง มีชัย เทือกเขาภูตะแบงมีชัย เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สถิตของเทพบรมครู ก้าวเฮงอยากรู้จึงมุ่งสู่เทือกเขาภูตะแบง แสนเหนื่อยยากลำบากกาย 2 ปีขึ้นเขาภูตะแบง 20 ครั้ง เทพเทวดานางฟ้าเมตตาสงสาร ส่งคนชี้นำทาง ก้าวเฮง ศึกษาค้นคว้า เรื่องราวบนเขาภูตะแบง มาเล่า ให้แฟนๆลูกศิษย์หลวงปู่สวงได้รับฟังรับรู้เรื่องราวแท้จริง ของหลวงปู่สวงตอนที่ท่านอยู่บนเทือกเขาภูตะแบง นี่เวลา 10:50 น.วันที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2567 นะฮะ เรากำลังออกเดินทางไปที่ เปิงตังยู แล้วก็จะไปที่พระบาท แล้วก็ไปที่เป้าหมายอยู่ที่ วัดตาพรหม ไปค้างคืน ไปสมาธิอยู่ที่นั่นนะฮะ ปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น1 คืน เช้าวันที่ 25 ก็กลับมาที่นี่คืนนะฮะ เดินทางกลับ ระยะทางที่ จะเดินทางจาก น้ำตก อาสมฤาษี10นะฮะ ไปที่นั่นนี่ไปวัดตะพรมเนี่ยระยะทาง 10 กิโลนะฮะ คาดว่า ใช้เวลาในการเดินทาง 3 ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เวลา 11 โมง ก็ไปถึงนั่นก็ประมาณสัก บ่าย 2ถึงบ่าย 3นะ จะเดินไปเรื่อยๆ รวน เจ้าเก่า ตอนนี้เราเดินมาถึง เปิงตังอยู่นะหินตังอยู่ หินตังอยู่แล้วตอนนี้ เมื่อกี้ผ่านตกมาไม่ได้ถ่าย นะตรงนี้ เปิงตังอยู่ นะ นี่มาถึง เปิงตังยูนะ เปิงตังยูเนี่ย ก็ทำบันไดใหม่นะ มีพักขึ้นไปแล้วมีพัก แต่ก่อนขึ้นรวดเดียว นี่ ตอนนี้ หลวงตาสรดหรือหลวงตาแหลมเป็นเจ้าอาวาสนั่นนี่ฉันเพลอยู่ นั่นนะ นี่ ออกจากเปิงตังยูแล้วนะ เดินมาทางทิศใต้ ก็จะถึง หน้าผาอีกอันหนึ่ง ซึ่งหน้าผาบริเวณนี้ เราได้พบ ต้นหัวใจ หลวงปู่สวง พลัง พระศิวะทะลุจักรวาลนะ ซึ่งอยู่ในบริเวณนี้นะ แปลกตรงที่ว่า ไม่มีใครพบเห็นต้นไม้นี้ ทั้งที่อยู่ข้างๆทาง นะไม่ได้อยู่ลึกนะฮะอันนี้ตรงสถานที่หลวงปู่สวง มานั่งสมาธินะครับตรงนี้ นี่นะฮะ คือ นักเดินป่า นักแสวงบุญ แล้วก็คนที่ลูกหาบ ซึ่งเป็นพรานป่าหรือว่า เดินขึ้นลงกันตรงนี้นะฮะ แล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า ต้นนั้นอยู่ตรงนี้ เป็นต้นคู่อยู่ตรงนี้นะฮะ ต้นนี้ คือ ที่มันรอดปลอดสายตาจากผู้คนเพราะว่า ตรงนี้เป็นทางขึ้น พอทางขึ้นตรงนี้ คนก็จะเอื้อมมือไปจับต้นไม้นี้เพื่อ จะปีนขึ้นตรงนี้ นะฮะ คนส่วนคนลง เดินลงมาตรงนี้ก็จะเอื้อมมือคว้าต้นนี้แล้วก็ลง ทุกคนจับต้นนี้ นะโดยที่ ไม่ได้สังเกตด้านบนต้นไม้นี้เนี่ยฮะมันตั้งเดย์ตรงนี้นะฮะตั้งคู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นใครจะลงก็จะ สายตาก็จะมอง ทางลง แล้วก็มือซ้ายถ้าลงก็มือซ้ายก็จะเอื้อมจับต้นไม้ แล้วก็ลง ส่วนคนเดินขึ้นมาสายตาก็จะมองต่ำ แล้วก็เอื้อมมือขวาจับต้นไม้ นะครับ ต้นไม้นี้จึงรอดปลอดสายตา มานานนับสิบสิบปีนะ อย่างน้อยมี20 ปีนะครับ อภินิหารของต้นไม้ หัวใจหลวงปู่สวง นะฮะ พลังพระศิวะทะลุจักรวาล นะเพราะว่าตรงนี้อีก5 เมตรก็จะถึง หลวงปู่สวงท่านนั่งสมาธิอยู่ตรงเพิงหินนะฮะ มันแบบนี้นะ อยู่ข้างๆทางขึ้นแบบนี้ และเป็นต้นไม้คู่นะฮะมีคู่ นะติดกัน การเดินทางในป่านะ การจะพบต้นไม้ แทงทะลุ สักต้นหนึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะ เป็นล้านล้านต้นถึงจะมีต้นหนึ่ง หรือว่าต้นเถาวัลย์ มัดเองอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น คนที่เขาเดินเนี่ยเขาก็เสาะ สายตาเสาะมองหานะฮะ แต่ต้นที่อยู่ข้างทางเนี่ย ไม่น่าจะรอดสายตา ต้นไม้แทงทะลุ เป็นหมื่นเป็นล้านต้น ถึงจะพบต้นหนึ่ง นะครับ เป็นของหายากในป่า เดินทางไปวัดตะพรมนะฮะ10 กิโลเหลืออีก9 กิโลตอนนี้ได้แล้ว1 กิโล ระดับโลวะ บางช่วงก็เป็นทุ่งแบบนี้นะ เป็นลานโล่งๆทุ่งโล่งแบบนี้ บางช่วงก็เป็นป่า เดินสลับกันไป การเดินป่านะ จะสวมชุดที่สบายๆ อย่างเช่นเสื้อตัวนี้มันบางแล้วก็เย็น นะมันจะไม่เน้นผมจะไม่เน้นใส่เสื้อผ้าหนาๆเดินนะ เพราะมันจะร้อนผมเป็นคนขี้ร้อนเพราะฉะนั้นเอาชุดที่สบายนะฮะเดินสบาย การเดินทางในป่า การธุดงค์ในป่า การปฏิบัติธรรมในป่านะฮะ ผมจะไม่ เน้นว่าจะต้องใส่ชุดขาว หรือว่าชุดฤาษีนะฮะชุดไหนที่เราสวมใส่สบาย นะฮะ เดินทางสะดวกเดินทางสบายนะ ผมก็จะใส่ชุดนั้นนะครับ ยกเว้นเวลา นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนี่ย ถึงจะใส่ชุดฤาษีหรือว่า ชุดขาวนะครับ นี่ก็เริ่มเดิน ลัด ทุ่งโล่งๆมาแล้วก็จะถึงเริ่มเข้าแนวป่าอีกครั้ง นะครับ ป่าในฤดูแล้งก็จะเป็นสภาพนี้นะบนเทือกเขาภูตะแบง นะ ถ้าเข้าป่าในร่มก็ร่มหน่อยนะฮะ การใส่กางเกงขายาวนะครับ โดยเฉพาะกางเกงขา หนาๆพอสมควรเนี่ย มันจะช่วยป้องกันใบไม้ขูด หรือว่าหนามเกาะเกี่ยวเรานะครับ เสื้อถ้าเสื้อแขนยาวได้ก็จะดีแต่ผมเป็นคนขี้ร้อนผมอ้วนนะฮะ พอพ้นป่ามาก็ เป็นทุ่งครั้งหนึ่ง อย่างรวนเนี่ยเขาชอบใส่เสื้อหนาตัวนี้ฮะเพราะว่า รวนเป็นคนรูปร่างผอมเขาจะ ไม่ค่อยร้อน แล้วอีกอย่างความเคยชิน ความเป็นคนบ้านป่า ความเป็น นายพราน นะเขาชิน กับการใส่เสื้อแบบนี้ นะครับ อย่างผมไปใส่แบบเขาไม่ได้หรอกครับเหงื่อแตกโซก ไม่ไหวจะเป็นลมนะฮะ ถ้าเดินตอนหน้าฝนนะ แถวนี้ก็จะมีน้ำไหลนะ ตรงนี้จะเป็นน้ำไหลเป็นน้ำตก เล็กๆนะฮะตอนนี้ นี่ตรงนี้จะเป็นน้ำตก คล้ายๆ ตรงนี้นะ อยู่ใกล้พระบาท ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่หลวงปู่สวงท่านเคยมา นั่งปฏิบัติธรรม อันนี้เป็นลำธารนะฮะหน้าฝนเป็นลำธาร ตอนนี้น้ำแรงไม่มีน้ำไหลตรงนี้ อ๋อ อัสดามตัวพระบาท ถ้าขวานี่ไปพระบาท อันนี้ไปตะพรมนะฮะตรงนี้ ที่วัดตะพรมเนี่ย นี่เป็นครั้งที่3นะ ที่ผมจะมาจะนะ คราวก่อนคือเดินผ่านไป ผ่านมากันหนึ่งครั้งแล้วก็เดินขากลับหนึ่งครั้ง อันนี้ก็เดินมาแล้วก็กลับ นะเพราะว่าวัดตะพรมเนี่ยอยู่กลางป่าลึกไกลกว่า ทุกที่นะ ไม่ว่าจะขึ้นจากฝั่ง ทมอใบดมหรือว่าหินสามก้อน ก็ใช้ ก็ระยะทาง10กว่ากิโล เกือบ20กิโลนะ จากวัดทมอใบดม ส่วนถ้าทางเปิงตังยูเนี่ย ถ้านับตั้งขึ้นมาเลยนะฮะ ระยะทางก็15กิโล นะครับ ระยะทาง ตกไม่ใช่15หรอกครับประมาณสัก17กิโลนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าฝั่งไหนก็ไกลจึงยากที่ใคร จะมาถึงนะฮะ อยู่ใจกลางเทือกเขาภูตะแบง ก็ว่าได้นะครับ หลังจากเดินลัดทุ่งหญ้ามาแล้วเราก็จะมาถึง ชายป่าอีกครั้งนะ เสียงกิ่งไม้หัก นะ ตอนนี้เดินมาได้ ประมาณ เกือบ4กิโลแล้วนะครับตอนนี้ วัดตะพรมเนี่ยอยู่ ถ้านับ ทมอตังยูกับทมอใบดมเนี่ย วัดตะพรมแทบจะอยู่ตรงกลางนะ แต่ทางใกล้ทาง แต่ถ้าทางทมอตังยูจะใกล้กว่าหน่อยนึง แต่ถ้าทมอใบดมหินสามก้อนนั้นจะไกลกว่า ตอนนี้เดินเข้ามาในป่าตอนนี้ ดีหน่อยครับ อากาศร่มรื่นนะ ข้างบนก็ มี ลมพัดนะบนยอดไม้ ในป่าลมจะพัดข้างบนนะ แรงแต่ข้างล่างจะเบาๆนะ ตอนนี้ก็เดินสองคนกับรวนเหมือนเดิมครับ รวนก็แขวนหลวงปู่ ส่วนผมก็ เอาแค่สัมภาระเบาๆนะรวนเขาแข็งแรง นะ เขาเลยมีหน้าที่ แบกสัมภาระ หนักกว่าผมหน่อยนึง นะฮะ ส่วนผมก็ มือต้องว่างเพราะในการถือ กล้องถ่ายรูปนะ ถ้างั้นก็ไม่มีภาพมาให้ทุกท่านได้ชม นี่สภาพในป่า ในป่านี่ สัตว์ ไม่ค่อยมีนะสัตว์ป่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โดยเฉพาะสัตว์ ร้ายเช่นเสือ ก็แทบจะไม่มี แต่น่าจะเหลือสัก หน่อยแหละ นะสักตัวสองตัวอาจจะมี แต่ไม่ได้อยู่ในเขตนี้ แล้วก็ช้างเนี่ย เท่าที่สอบถามไม่มี ใครพบช้างใน เขาภูตะแบงนะ ก็นอกนั้นก็มี เก้งกวาง กระต่ายหมูป่านะมี หมูป่านี่เยอะมีร่องรอยหมูป่าเยอะนะฮะ และมีคนพบเจอตัวใหญ่ด้วยนะ การเดินทางในป่าบนเทือกเขาภูตะแบงนะครับ เดินหน้าแล้ง ก็จะดีอย่างตรงที่ว่า ไม่เจอฝนตกไม่ชื้นแฉะ นะฮะ แต่ ก็ ขาดน้ำนะครับ ผม เดินทางผมจะใช้พกน้ำมา1 ขวด หรือ2 ขวดเท่านั้น แล้วดื่มน้ำก็แค่จิบนะฮะแค่จิบพอไม่คอแห้ง เพราะต้องประหยัดน้ำ นี่ครับ การเดินในป่าเนี่ย ปกติผมเดินไปไหนเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายนะ ไม่ค่อยได้ถ่ายแบบนี้ เนื่องจากข้อจำกัดเรื่องโทรศัพท์ หน่วยความจำเต็มอะไรแบบนี้ พอดีโทรศัพท์นี้เป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่นะฮะ ความจำยังเหลือเยอะ มันก็เลยถ่ายคลิปลักษณะ เหมือนบรรยาย รีวิวขณะเดินทางได้นะฮะ ให้ทุกท่านได้ชม ภาพบรรยากาศในการเดินทางในป่าบนเทือกเขาภูตะแบง วันนี้วันที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2567 หรือว่าค.ศ. 2024 ที่ทำไมถึงเน้นว่าค.ศ. 2024 เพราะครบ 24 ปี ที่หลวงปู่สวงท่านละสังขาร ปีนี้ จะเป็นปีสุดท้ายที่ผม เดินสืบหาประวัติ เดินสืบค้นหาประวัติตำนานหลวงปู่สวงนะฮะ ในบนเทือกเขาภูตะแบง แล้วก็ค้นหา ประวัติตำนานหลวงปู่สวงบนเขาภูตะแบงเนี่ย ก็ถือว่า ได้มาก ที่สุดที่ ไม่เคยมีใครทำมาได้มาก่อน แล้วก็ได้ข้อมูล ที่ค่อนข้างครบถ้วนแล้ว นะฮะจะนำข้อมูลนี้เขียนหนังสือ แล้วก็ทำคลิป ประวัติตำนานหลวงปู่สวงลง YouTube ให้ทุกท่านได้ศึกษาได้ชม จะได้ไม่มีใคร เอาประวัติ ตำนานหลวงปู่สวงแบบปลอมๆแต่งเรื่องมาเล่าโกหกผู้คนได้อีก อันนี้เส้นทางที่เราเดินมาที่ เบื้องหลัง ภายในปีพ.ศ. 2024 นี้นะฮะหรือว่า 2567 นี้นะครับ ผมก็จะสึกจากการ บวชเป็นฤาษี นะฮะ ผมบวชฤาษีเนี่ยเป็นฤาษี พฤษภาปี 2564 65 ก็ 1 ปี 66 ก็ 2 ปี 6 พฤษภา 67 นี้ก็ ครบ 3 ปี นะ เพราะฉะนั้นกำลังหา ฤกษ์ยาม นะคาดว่าจะ ประมาณเดือนกันยาหรือว่าหลังออกพรรษาถึงจะสึกนะครับ หลังจาก สร้างวัตถุ มงคล หลวงปู่สวงเสร็จแล้วถึงจะสึก จากการเป็นฤาษีตอนนั้น ต่อไปผมก็ เป็นไม่ได้เป็นฤาษีแต่เป็นผู้ สืบประวัติตำนาน แท้จริงหลวงปู่สวง เป็นคนธรรมดา นะครับ ถ้าผม ไปสึกช่วง เดือนกันยา ซึ่งครบ 24 ปีหลวงปู่สวงละสังขาร แต่เนื่องจากอยู่ในช่วงเข้าพรรษาก็คงไม่สะดวก ก็น่าจะเอาเป็นหลังออกพรรษา ก็เท่ากับว่าผมบวชฤาษี เป็นฤาษีเป็นดาบสเนี่ย41 เดือนนะ40 เดือน นะครับ 3 ปี ก็ 36 ถ้าเลยไปอีกหน่อยก็ 4-5 เดือนก็ประมาณนั้นแหละครับ 40 เดือนนะฮะ ที่รวนสะพายอยู่นี่ก็น้ำหนักประมาณ 10 กิโลนะ มีเปลของรวนอันนึง มีข้าวนะ ที่หุงมาแล้วกับข้าว แล้วก็มาม่า แล้วก็ที่จะหนักหน่อยก็มี ผ้ามหายัน หลวงปู่สวงและผ้าจีวรหลวงปู่สวง อยู่ในนั้นนะฮะ อันนั้นก็น้ำหนักก็ ประมาณ4 กิโลได้ 4-5 กิโลนะฮะ ก็ไม่เบา เพราะของที่แบกเนี่ย ยิ่งเดินก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งหนักนะฮะ ผมเองในเป้เนี่ยก็ประมาณสัก 6-7 กิโลเหมือนกัน นะเพราะในรวนมี power bank อันใหญ่อันหนึ่งตัวนี้อันนั้นกิโลกว่าและอันเดียวนั้นนะฮะ การที่สัตว์ป่าในป่าเนี่ยไม่ค่อยมีสัตว์ป่าก็ดีไปอย่างนะฮะ คือเดินแล้ว ปลอดภัยนะ แต่ยามค่ำๆคืนก็ต้องระวัง สัตว์เลื้อยคลานพวกอะไรพวกนี้อยู่ดีนะฮะ กลางวันก็ไม่ใช่ว่า ไอ้นั่นก็ต้องระวังเหมือนกันนะฮะ สภาพทางที่เราเดินเห็นอยู่นี้นะ เป็นรถไถนะฮะ เป็นรถไถที่รับจ้าง ที่เดินทางจากธรรมใบดมมาฝั่งเปิงตังยูนะ ระยะทาง38 กิโล นะฮะ หน้าแล้งเขาจะเดินสะดวก นะฮะ มอเตอร์ไซค์ก็มีนะฮะ แต่คือไอ้พวกนี้เขาถอดชิ้นส่วนแล้วเอามาประกอบบน จ้างลูกหาบหาบขึ้นมาประกอบบนภูเขานะฮะแล้วก็ใช้สัญจรบนสันเขาบนหลังเขา นะฮะ แต่ตรงทางขึ้นมัน เขาภูตะแบงทุกที่ จะไม่มีทางรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์อะไรขึ้นนะต้องเดินเท้าขึ้นอย่างเดียว ถ้าคนแก่คนชราที่ แรงไม่ดีเขาก็จะมี รับจ้าง หามขึ้นนะฮะ โดยใช้2 คนหามหน้าหลัง คนสูงอยู่ด้านหลังคนเตี้ยอยู่ด้านหน้า แล้วก็มัดเปลตรงกลางนะฮะ ให้คนนั้นนั่งอยู่ตรงกลาง แบกหามขึ้นมา คลิปนี้ท่านผู้ชมจะได้ชม ภาพ การเดินทางในป่า นะฮะปกติผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายภาพการเดินทางในป่าและบรรยายการเดินทางแบบนี้นะ แต่นี่คือ หลายครั้งหลายเที่ยวแล้วไม่เคยได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็น เพราะว่าทางการเดินทางในป่า นะภาพอาจจะสั่นไปบ้างนะฮะก็ ต้องขออภัยนะฮะเพราะว่า เราต้องถ่ายเดินไปแล้วก็ เดินแบบ จริงๆจังไม่ได้เดินแบบ ถ่ายแล้วต้องเดินย่องๆถ่าย นะอันนี้ก็ พยายามที่สุดให้สั่นน้อยที่สุดแล้วนะฮะหลังจากเดินในร่ม ใต้ ต้นไม้ในป่าแล้วก็ มาเจอ ที่โล่งๆแดดร้อน แต่ดีดูท่าจะไม่ไกลเท่าไหร่ นะ เมื่อกี้ถามรวนว่าถึงครึ่งทางหรือยัง รวนบอกยังนะ ตอนนี้เราเดินได้ประมาณสัก4 กิโล ที่ว่า10 กิโลเนี่ยจาก พระพุทธบาทนะฮะ รอยพระบาท แต่ถ้านับจากอสมฤาษี10เนี่ยมันตกไป 12-13 กิโลนะ ครับเพราะฉะนั้น เราเดินมาทางมาได้ ประมาณ 6-7 กิโล นะก็ยังเหลืออีกไกลอยู่ ก็ดีหน่อยนะ ในป่าไม่ค่อยร้อน มีเป็นบางช่วงเท่านั้นที่มีแดดร้อน ก็ ทำให้ เดิน มันเมื่อยขาอย่างเดียวเหนื่อยอย่างเดียวนะมันไม่ถึงกับร้อนหอบ นะ นี่ก็ เริ่มคอแห้ง ครับไอ้บนเขาภูตะแบงเนี่ย ไอ้ใครที่ไปเล่าบอกว่าอยู่13 ปีบนเทือกเขาภูตะแบง กับหลวงปู่สวงสภาพแบบนี้ ท่านลองนึกเอาว่ามันอยู่ได้ยังไง นะ โกหกล้วนๆครับ สุดท้ายก็หนีจากวัด โดน ทางเจ้าวัดให้ออกจากวัด เนื่องจากใช้วัดในการอ้าง ว่าจะสร้าง ศาลากลางน้ำอะไรนะ โบสถ์วิหารกลางน้ำ แต่ไม่เคยเห็นเงิน ตอนนี้เราเดินมาถึง ลำธารลำห้วยบนเขาแล้วนะตอนนี้ อันนี้ลำห้วยแหละมันเป็นใหญ่ใหญ่นะตรงนี้ถ้า ฤดูฝนนะ น้ำจะไหล สวยงามนะตอนนี้ เนี่ยดังในภาพที่เคยให้ทุกท่านได้ชม ตอนนี้เราจะหยุดพักตรงนี้นะ ไม้นี้แค่พิงไว้อันตรายมากลมทับคนนี่ตายนะฮะ เดี๋ยวจะพักตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้เมื่อยขา จุก มีน้ำในลำธารนะ ฤดูแล้งน้ำก็จะออกสีออกแดงๆนะเพราะมีใบไม้ทับถม รวนจะกินน้ำนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ตักน้ำดื่มนะรวนตัก รอยคนเดินป่ามาพักนะฮะ ตักน้ำดื่มคนป่าก็กินยังไงก็ไม่เป็นไรนะ อย่างเรานี่ต้องระวัง มีน้ำเย็น ผมกินตามไม่ได้หรอกครับเราคนเมืองนะฮะ กินซีซัว กินตามคนป่าไม่ได้นะครับ คนป่าเนี่ย ร่างกายเขามีภูมิต้านทาน อันนี้เขาเรียกว่า ลำห้วย ตราวจู ภาษาเขมรโอตราวจู แปลเป็นไทยว่าลำห้วย เผือก เปรี้ยวนะ ลำห้วยนี้ภาษาเขมรเรียกโอตราวจู ภาษาไทยก็เป็นลำห้วย เผือก เปรี้ยวนะฮะ เปลือกมีรสชาติเปรี้ยวหรือยังไงเนาะ เนี่ยดอกยานี่สวยมากนะครับเป็นดอกสีม่วงอมฟ้านะ สวยมากเลยนะ ห้วยโอตราจู นะ ตอนนี้ เดินทางต่อ นั่นด้านลำห้วยนะ ลำห้วยที่เมื่อกี้ตรงนั้นนะ เดินไปต่อนะครับ ก็ เดินมาถึง วัดตะพรมนะ ตอนนี้เริ่มเห็นวัดตะพรมแล้ว มาถึงตอนเวลา 13.13 นาฬิกานะ บ่ายโมง 13 นาทีนั่นนะครับ 13.13 น.ของวันที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2567 นะฮะ ตอนนี้ก็ผมได้เดินทาง มาถึงวัดตะพรม ตอนบ่ายโมง 13 นาทีตะพรมถือว่าเป็น ศาสนสถานโบราณ อีกหนึ่งแห่ง ที่อยู่ บนเทือกเขา ภูตะแบง ครับคลิปนี้ท่านผู้ชมก็ได้ชมภาพบรรยากาศการเดินทางไกลในป่าบนเทือกเขาภูตะแบง คลิปตอนต่อไปทุกท่านจะได้ชมภาพบรรยากาศ การพักค้างคืนและการปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดตาพรหม ท่านใดที่ได้ชมคลิปแล้วก็โปรดกดติดตามหรือกดไลค์ให้กำลังใจ แล้วก็ช่วยแนะนำหรือบอกต่อให้ลูกศิษย์หลวงปู่สวงท่านอื่นๆมาชมคลิปของช่องนี้เพื่อที่ท่านเหล่านั้นจะได้รู้ประวัติตำนานแท้จริงของหลวงปู่สวงจะได้ไม่โดนใครเอาเรื่องหลวงปู่สวงมาหลอกได้ คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับทุกท่าน